วิชาจารณะสัมปันโน คำว่าวิชาจารณะสัมปันโนแปลว่า พระองค์ถึงพร้อมด้วยวิชาและจารณะ คุณวิเศษของพระองค์ในที่นี้แบ่งออกเป็นสองประเภท คือหนึ่งวิชา สองจารณะ อะไรเรียกว่าวิชา วิชาในที่นี้หมายเอาความรู้ที่กำจัดมืดเสียได้ มืดคืออะไร ในที่นี้ หมายเอาขันธ์ห้าคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณตรงกันข้ามกับอวิชชา ที่แปลว่าไม่รู้ คือไม่รู้ถูกหรือผิด เพราะว่าเข้าไปยึดมั่นในขันธ์ห้า ว่าเป็นตัวเป็นตนจึงมืดมน ไม่รู้ไม่เห็นของจริงคือนิพพาน ข้อสำคัญอยู่ที่อุปทานซึ่งแปลว่ายึดมั่น คือยึดมั่นในขันธ์ห้า ถ้ายังตัดอุปทานไม่ได้ตราบใด ก็คงมืดตื้ออยู่อย่างนั้น ตัดอุปทานได้มีนิพพานเป็นที่ไปในเบื้องหน้า หรือพูดให้ฟังง่ายกว่านี้ก็ว่าเมื่อตัดอุปทานเสียได้จะมองเห็นนิพพานอยู่ข้างหน้า อวิชชาที่แปลว่าไม่รู้นั้นได้แก่ไม่รู้อดีตปัจจุบันอนาคตของสังขาร ไม่รู้ปฏิจจสมุปบาท และอริยสัจจะ ขันธ์ห้าเป็นชื่อของอุปทาน ถ้าปล่อยขันธ์ห้าหรือวางขันธ์ห้าไม่ได้ ก็พ้นจากภพไม่ได้ คงเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในกามภพรูปภพอรูปภพนี่เอง มืดมนวนอยู่ในที่มืดคือโลกนี้เอง ได้ในคำว่า อันตภูโตอายังโลโก ซึ่งแปลว่าโลกนี้น่ามืดผู้แสวงหาโมกขธรรมถ้ายังติดขันธ์ห้าอยู่แล้ว ยังจะพบโมกขธรรมไม่ได้เป็นอันขาดกายมนุษย์กายทิพย์ กายรูปพรหมกายอรูปพรหมเหล่านี้อยู่ในพวกมีขันธ์ห้า กล่าวคือมนุษย์เทวดารูปพรหมอรูปพรหมเหล่านี้อยู่ในพวกมีขันธ์ห้า สัตว์เดรัจฉานสัตว์นรกก็พวกมีขันธ์ห้า พวกมืดทั้งนั้น ยิ่งในโลกันตนรกเรียกว่ามืดใหญ่ทีเดียว วิชาที่ว่านี้หมายเอาวิชาสาม คือวิปัสสนาวิชา มโนมยิทธิวิชา อิทธิวิธีวิชา แต่ถ้านับรวมตลอดถึงอภิญญาซึ่งเป็นประเภทหนึ่งของวิชาเข้าด้วยกันแล้ว รวมกันเป็นแปด คือทิพจักสุวิชา ทิพโสตวิชา ปรจิตตวิชา บุพเพนิวาสวิชา อสวัคยวิชา ส่วนจรณะนั้นมีสิบห้าคือ หนึ่ง ศีลสังวร สอง อินทรียสังวร สาม โภชเน มัตตัญญุตา สี่ ชาคริยานุโยค ห้า ศรัทธา หก สติ เจ็ด หิริ แปด โอตตัปปะ เก้า พหุสัจจะ สิบ อุปกโม ในวงเล็บวิริยะ สิบเอ็ด ปัญญากับรูปฌานสี่จึงรวมเป็นสิบห้า วิปัสสนาต่อไปนี้จักแสดงถึงวิชา และจะยกเอาวิปัสสนาวิชาขึ้นแสดงก่อน วิปัสสนาคำนี้แปลตามศัพท์ว่า เห็นแจ้งเห็นวิเศษหรือในหนึ่งว่าเห็นต่างๆเห็นอะไร เห็นนามรูป แจ้งอย่างไร แจ้งโดยสามัญลักษณะว่าเป็นของไม่เที่ยงเต็มไปด้วยทุกข์และเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวตนสัตว์บุคคลเราเขา มีข้อสำคัญที่ว่าเห็นอย่างไรเป็นเรื่องแสดงยากอยู่ เห็นด้วยตาเรานี่หรือเห็นด้วยอะไร ตามนุษย์ไม่เห็น ต้องหลับตาของมนุษย์เสีย ทรงใจไปจดจ่ออยู่ที่ศูนย์ดวงปฐมมรรค ในวงเล็บ คำว่าปฐมมรรคนี้ได้มาจากบาลีในสนธิ กับประโยคว่า ตัตรายมาธิ ซึ่งแปลกันมาว่าอะยังปฐมมรคโค อันว่าปฐมมรรคนี้ อาทิภวติมีอยู่เป็นเบื้องต้น ตัตรนิพพาเน ในพระนิพพานนั้น วงเล็บปิด เห็นจำคิดรู้มีอยู่ในดวงปฐมมรรคนั้น ตากายทิพรูปพรหมอรูปพรหมไม่เห็น ก็เพราะว่าพวกเหล่านี้ยังไม่พ้นโลกเสมือนลูกไก่อยู่ในกระเปาะไข่ จะให้แลลอดออกไปเห็นข้างนอกย่อมไม่ได้ เพราะอยู่ในกระเปาะของตัว เพราะโลกมันบังด้วยเหตุว่าโลกมันมืดดังกล่าวมาแล้วข้างต้น พวกเหล่านี้จึงไม่สามารถจะเห็น กล่าวคือ พวกที่บำเพ็ญได้จนถึงขั้นรูปฌานและอรูปฌานก็ยังอยู่ในกระเปาะภพของตัว ยังอยู่จำพวกโลกหรือที่เรียกกันว่าฌานโลกี ยังเรียกวิปัสสนาไม่ได้ เรียกสมถะได้ แต่อย่างไรก็ดี วิปัสสนาก็ต้องอาศัยทางสมถะเป็นรากฐานก่อน จึงจะก้าวขึ้นสู่ชั้นวิปัสสนาได้ การบำเพ็ญสมถะนั้นส่งจิตเพ่งดวงปฐมมรรคตรงศูนย์ คือกึ่งกลางกายภายในตรงกลางพอดี ไม่เหลื่อมซ้ายขวาหน้าหลัง แล้วเลื่อนสูงขึ้นสองนิ้ว เมื่อถูกส่วนก็จะเห็น กายมนุษย์ กายทิพย์ กายรูปพรหม กายอรูปพรหมเป็นชั้นๆ ซ้อนกันอยู่ภายในตามลำดับ จากกายมนุษย์เข้าไปพิจารณาประกอบธาตุธรรมถูกส่วน รูปจะกระเทาะล่อนออกจากกัน เห็นตามลำดับเข้าไป กายมนุษย์กระเทาะออกเห็นกายทิพย์ กายทิพย์กระเทาะออกเห็นกายรูปพรหม กายรูปพรหมกระเทาะออกเห็นกายอรูปพรหม ในเมื่อประกอบธาตุธรรมถูกส่วน วอกแวกไม่เห็น นิ่งหยุดจึงเห็น หยาบไม่เห็น ละเอียดจึงเห็น อาตาปี สัมปชาโน สติมา ประกอบความเพียรมั่น รู้อยู่เสมอ ไม่เผลอ เพียงแต่ชั้นกายทิพย์เท่านั้น ก็ถอดส่งไปยังที่ต่างๆได้ ไปรู้ไปเห็นเหตุการณ์ได้เหมือนตาเห็น คล้ายกับนอนหลับฝัน แต่นี่ไม่ใช่หลับ เห็นทั้งตื่นตื่น การนอนคนธรรมดาสามัญจะหลับเมื่อไรไม่รู้ จะตื่นเมื่อไรก็ไม่รู้ แต่ถ้าถึงขั้นกายทิพย์แล้ว จะต้องการให้หลับเมื่อไร จะให้ตื่นเมื่อไร ทำได้ตามใจชอบ พวกฤาษีที่ได้บำเพ็ญฌานเขาก็ทำได้ แต่ทั้งนี้ก็อยู่ในขั้นสมถะนั่นเอง สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็ได้เรียนฌานมาแล้วจากในสำนักฤาษี กล่าวคือ อาลาลดาบสและอุทกดาบส ก็ได้ผลเพียงแค่นั้น พระองค์เห็นว่ายังมีอะไรดียิ่งกว่านั้น จึงได้ประกอบพระมหาวิริยะบำเพ็ญเพียรต่อไป จนในที่สุดพระองค์ก็ได้บรรลุวิปัสสนาวิชา เมื่อถึงขั้นนี้แล้วจึงมองเห็นสามัญลักษณะ เห็นนามรูปด้วยตาธรรมกาย เพราะพระองค์ทะลุกระเปาะไข่คือโลกออกมาได้แล้ว พระองค์เห็นโลกหมดทั่วทุกโลก ด้วยตาธรรมกาย พระองค์รู้ด้วยญาณธรรมกาย ผิดกว่าพวกกายทิพย์ รูปพรหม อรูปพรหมเหล่านั้น เพราะพวกเหล่านั้นรู้ด้วยวิญญาณ แต่พระองค์รู้ด้วยญาณจึงผิดกัน สภาพเหตุการณ์ทั้งหลายแหล่พระองค์รู้เห็นหมด แต่มิใช่รู้ก่อนเห็น พระองค์เห็นก่อนรู้ทั้งสิ้น การเห็นรูปด้วยตามนุษย์ อย่างเช่น พระยสะกับพวกไปพบซากศพ และช่วยกันเผา ขณะเผาได้เห็นศพนั้นมีการแปรผันไปต่างๆเดิมเป็นตัวคนอยู่เต็มทั้งตัว รูปร่างสีสันฐานก็เป็นรูปคน ครั้นถูกความร้อนของไฟเผาลน สีก็ดำด่างแปรไป ดำจนคล้ายตะโก หดสั้นเล็กลงทุกทีทุกที แล้วแขนขาหลุดจากกัน จนดูไม่ออกว่าเป็นร่างคนหรือสัตว์ไม่เพียงเท่านั้น ครั้นเนื้อถูกไฟกินหมด ก็เหลือแต่กระดูกเป็นท่อนเล็กท่อนน้อย ในที่สุดกระดูกเหล่านั้นแห้งเปราะแตกจากกัน ล้วนเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย จนดูไม่ออกว่าเป็นกระดูกสัตว์หรือกระดูกมนุษย์ พระยสะปลงสังเวชถึงความเป็นอนิจจัง ทุกขังอนัตตา แห่งสังขารร่างกายที่เป็นซากศพนั้น แม้กระนั้นก็ยังไม่ทำให้บรรลุมรรคผล จนกว่าจะได้ไปพบพระพุทธเจ้า จึงบรรลุมรรคผล นี่ก็เป็นหลักฐานยืนยันว่า เห็นด้วยตามนุษย์ไม่ทำให้บรรลุมรรคผลได้ อย่างมากก็เป็นเพียงปัจจัยเพื่อให้บรรลุมรรคผลเท่านั้น การเห็นด้วยตาทิพย์ ตารูปพรหมและอรูปพรหมก็เช่นเดียวกัน เป็นเพียงปัจจัยเพื่อให้บรรลุมรรคผลเท่านั้น ต้องเห็นด้วยตาธรรมกายจึงจะบรรลุมรรคผลได้ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ เรียกว่าเบญจขันธ์ คือขันธ์ห้า รูปจะกล่าวในที่นี้เฉพาะรูปหยาบๆคือสิ่งซึ่งธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟประกอบกันเข้ารวมกันเป็นก้อนเป็นชิ้นเป็นอัน แลเห็นด้วยตาเช่นร่างกายมนุษย์และสัตว์ ที่เรียกว่ารูปเพราะเหตุว่า เป็นของซึ่งย่อมจะต้องแตกสลายไปด้วยเหตุต่างๆมีหนาวและร้อนเป็นต้น กล่าวคือหนาวจัดเย็นจัดจนเกินขีด หรือถูกร้อนจนเกินขีด ย่อมแตกสลายไป แต่ถ้าแยกโดยละเอียดแล้ว รูปนี้มีหลายประเภทด้วยกัน เช่น อุปาทายรูปเป็นต้น แต่ว่าจักยังไม่นำมาแสดงในที่นี้ การพิจารณาโดยสามัญลักษณะ พิจารณาไปพิจารณาไปละเอียดเข้า ซึ้งเข้าทุกที จนเห็นชัดว่านี่ไม่ใช่ตัวตน เราเขาอะไร สักแต่ว่าธาตุประชุมตั้งขึ้นแล้วก็ดับไป ตาธรรมกายนั้นเห็นชัดเจน เห็นเกิดเห็นดับติดกันไปทีเดียว คือเห็นเกิดดับเกิดดับเกิดดับคู่กันไปทีเดียว ที่เห็นว่าเกิดดับเกิดดับนั้นเหมือนอะไร เหมือนฟองน้ำเหมือนอย่างไร เราเอาของฝาดเช่นเปลือกสนุนมาต้มแล้วรินใส่อ่างไว้ ชั้นต้นจะแลเห็นเป็นน้ำเปล่าๆต่อมาเมื่อเอามือแกว่งเร็วๆอย่างที่เขาเรียกว่าตีน้ำให้เป็นฟอง เราจะเห็นมีสิ่งหนึ่งปรากฏขาวขึ้นมา เป็นรูปเป็นร่าง สิ่งนี้เราเรียกว่าฟองน้ำดูให้ดีจะเห็นในฟองนั้นมีเม็ดเล็กๆเป็นจำนวนมากติดต่อกันเป็นพืชรวมกัน เรียกว่าฟองน้ำ เราจ้องดูให้ดีจะเห็นว่าเม็ดเล็กๆนั้น พอตั้งขึ้นแล้วก็แตกย่อยไปเรื่อยๆ ไม่อยู่นานเลยนี่แหละ เห็นเกิดดับเกิดดับตาธรรมกายเห็นอย่างนี้เช่น เห็นเช่นนี้จึงปล่อยอุปทานได้ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณอีกสี่กองนั้นก็ทำนองเดียวกัน เห็นเกิดดับเกิดดับยิบไปเช่นเดียวกับเห็นในรูป ทุกข์เป็นของมีและขึ้นประจำกับขันธ์ห้าเป็นของธรรมดา แต่ที่เราเดือดร้อนก็เพราะไปขืนธรรมดาของมันเข้า ขันธ์ห้าเป็นอนิจจัง ไม่เที่ยง ย่อมแปรผันไปตามธรรมดาของมัน เกิดแล้วธรรมดามันก็ต้องแก่ ต้องเจ็บ ต้องตาย เมื่อมันถึงคราวแก่ เราไม่อยากจะแก่ หรือไม่ยอมแก่ อาการของมันที่แสดงออกมามีผมงอกเป็นต้น ถ้าเราขืนมัน ตะเกียกตะกายหายาย้อมมันไว้ นี่ว่าอย่างหยาบหยาบ ก็เห็นแล้วว่าเกิดทุกข์แล้ว เกิดลำบากแล้วถ้าเราปล่อยตามเรื่องของมันก็ไม่มีอะไรมาเป็นทุกข์ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณก็ทำนองเดียวกัน ความทุกข์เกิดขึ้นเพราะขืนมันขืนธรรมดาของมัน สิ่งที่ไม่เที่ยงจะให้เที่ยง สิ่งที่ไม่ใช่ตัวตนก็ยังขืนยึดว่าเป็นตัวตน เหตุที่ให้ขืนธรรมดาของมันเช่นนี้อะไร อุปทานนั่นเอง ถ้าปล่อยอุปทานได้การขืนธรรมดาก็ไม่มี ตามแนวที่พระปัญจวัคคีย์ตอบกระทู้ถามสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ตรัสถามว่า เมื่อมันมีอาการแปรผันไปเป็นธรรมดา แก่เจ็บตายเช่นนี้แล้ว เบญจขันธ์นี้จะเรียกว่าเป็นของเที่ยงไหม ตอบว่าไม่เที่ยง เมื่อไม่เที่ยงแล้วเป็นทุกข์หรือเป็นสุข ตอบว่าเป็นทุกข์พระพุทธเจ้าค่ะ ถ้าเช่นนั้นควรละหรือจะยึดเป็นตัวตน ไม่ควรพระพุทธเจ้าค่ะ อะไรเล่าเป็นเหตุให้เกิดอุปทาน ตัณหานั่นเองได้แก่ กามตัณหา ความทยานอยากเกี่ยวด้วยอารมณ์หกมีรูปเป็นต้น ภวตัณหาความทยานอยากเป็นไปในอารมณ์หกประกอบด้วยสัสสตทิฏฐิถือว่าเที่ยงถาวร วิภวตัณหาความทยานอยากเป็นไปในอารมณ์หกประกอบด้วยอุเฉททิฏฐิ ถือว่าขาดศูนย์ เมื่อละตัณหาได้อุปทานก็ไม่มี ดังจะยกอุทาหรณ์เทียบเคียงให้เห็น ดังเช่นสามีภรรยาที่หย่าขาดจากกัน เมื่อเขายังไม่หย่ากันสามีไปทำอะไรเข้า ภรรยาก็เก็บเอามาเป็นทุกข์เป็นร้อนด้วย หรือเมื่อฝ่ายภรรยาไปทำอะไรเข้า ฝ่ายสามีก็เก็บเอามาเป็นทุกข์เป็นร้อนด้วย ถ้าเขาหย่าขาดจากกันแล้ว มิยายที่ฝ่ายใดจะไปก่อกรรมทำเข็ญขึ้น อีกฝ่ายหนึ่งจะไม่มีทุกข์ไม่มีร้อนด้วยเลย ทั้งนี้เพราะอะไร ก็เพราะเขาต่างหมดความยึดถือ ในวงเล็บอุปทาน เขาว่าเป็นสามีภรรยากันแล้ว นี่ฉันใดก็ฉันนั้น นี่จะเห็นชัดในข้อว่า ทุกข์เกิดจากอุปทานอันเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวดูดดึงเข้ามา แต่ลำพังขันธ์ห้าไม่ใช่ตัวทุกข์ ได้ในคำว่า ปัญจุปาทานขันธาทุกขา รวมความว่าปล่อยอุปทานไม่ได้เป็นทุกข์ปล่อยได้หมดทุกข์ ถอดกายทิพย์ออกเสียจากมนุษย์ กายมนุษย์ก็ไม่มีเรื่อง จะมีใครเป็นทุกข์ และในที่สุดก็ต้องปล่อยอุปทานให้หมดทั้งในกายทิพย์ กายรูปพรหม และอรูปพรหม คงแต่ธรรมกายเด่นอยู่ เหตุใดพระองค์จึงเน้นสอนหนักไปในทางอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อใคร่ครวญโดยสุขุมแล้วจะมองเห็นว่า พระองค์สอนดังนั้นเพื่อตะล่อมให้คนที่มีความคิดใช้วิจารณปัญญา สอดส่องเห็นได้เอง เช่นพระองค์ตรัสถึงอนิจจัง ก็เพื่อให้ค้นคิดหานิจจัง ตรัสถึงทุกขังก็เพื่อให้ค้นคิดหาสุขัง ตรัสถึงอนัตตา ก็เพื่อให้คิดหาอัตตา คนที่มีปัญญาเฉลียวฉลาดประกอบด้วยความเพียรพินิจพิจารณา ย่อมจะมองเห็นแนวพระโอวาทของพระองค์ จะเทียบให้เห็นเช่น มีคนสองคนยืนอยู่ คนหนึ่งสูง คนหนึ่งต่ำ เรารู้จักคนสูง ใครจะมาถามเราว่า คนสองคนนั้นรู้จักไหม เราตอบว่าคนสูงเรารู้จัก เมื่อคนอื่นได้ยินคำตอบเช่นนั้น แม้ตาของเขาไม่แลเห็นคนสองคนนั้นเลย เขาย่อมจะรู้ว่า คนที่เราไม่รู้จักนั้นต่ำกว่าคนที่เรารู้จัก โดยเราไม่จำเป็นจะต้องพูดว่าคนต่ำเราไม่รู้จัก นี่ฉันใด อนิจจังบอกนิจจัง ทุกขังบอกสุขขัง อนัตตาบอกอัตตาฉันนั้น อะไรเล่าเป็นนิจจัง สุขขังอัตตา ก็คือธรรมกายนี้เองเป็นตัวนิจจังสุขังอัตตา ติดหลุดเป็นหัวข้อสำหรับผู้ปฏิบัติปล่อยอุปทานไม่ได้เรียกว่าติดปล่อยได้เรียกว่าหลุด ติดคือติดอยู่ในโลกหลุดคือพ้นจากโลกเรียกว่าโลกุตระ เข้าแดนพระนิพพานต้องปล่อยอุปทานทั้งในกายมนุษย์กายทิพย์กายรูปพรหมกายอรูปพรหม ต้องพิจารณาให้เห็นความเป็นจริงแห่งเบญจขันธ์ดังกล่าวมานั้น ด้วยตาธรรมกาย จึงเป็นวิปัสสนาวิชา อันจะเป็นทางให้หลุดได้ วิปัสสนาวิชาแยกได้เป็นสิบประการคือ หนึ่ง สัมมสนญาณ พิจารณาย่นย่อนามรูปคือความเห็นตามเป็นจริงของนามรูปนั้นๆ สอง อุทยัพพยญาณ คำนึงถึงความเกิดความดับของสังขารร่างกาย ดังอุทาหรณ์เรื่องฟองน้ำดังที่กล่าวมาข้างต้น คือเห็นเกิดดับเกิดดับเกิดดับติดต่อกันไป สาม ภังคานุปัสสนาญาณ คำนึงถึงแต่ความดับอย่างเดียว ให้เห็นว่าสังขารร่างกายที่เกิดมาแล้วนี้ มันรังแต่จะแตกดับอย่างเดียว และก็จะแตกดับอยู่รำมะร่อแล้ว ประหนึ่งเรือนที่ปลูกอยู่ริมตลิ่ง ทั้งตัวเรือนก็เซส่วนจวนจะพังอยู่แล้วด้วย ซึ่งเป็นความจริงแท้ เราพูดกันอยู่หยกหยกพอขาดคำเราอาจจะตายเพราะโรคภัยอันตรายล้อมอยู่รอบข้าง ไม่รู้ว่ามันจะปรากฏขึ้นขณะใด สี่ พยตูปัฏฐานญาณ คำนึงให้เห็นว่าสังขารร่างกายเป็นภัย เสมือนสัตว์ดุร้ายไม่น่าจะเข้าใกล้ ซึ่งหมายความว่าไม่ควรจะหลงนิยมชมชื่น อันจะดูดดึงให้ใจเราหมกมุ่นเป็นเหตุให้ติดอยู่ในภพ ห้า อาทีนวญาณ นี่เป็นอีกแง่หนึ่ง ให้คำนึงถึงโทษแห่งสังขารว่าถ้าเรามีอุปทานยึดมั่นอยู่ว่า เป็นตัวเป็นตนของเราแล้ว มันจะให้ทุกโทษดังกล่าว ในประการที่สี่นั้นดุจเดียวกัน หก นิพพิทาญาณ เมื่อพิจารณาเห็นความเป็นไปแห่งสังขารดังกล่าวมา ในหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นั้นแล้ว ก็ให้เกิดปรีชาคิดเบื่อหน่ายสังขารเป็นกำลัง ไม่อยากได้ใคร่ดีแล้ว เจ็ด มุญจิตตุกรรมยตายาน ถึงขั้นนี้ก็ใฝ่ใจที่จะให้พ้นเสียจากสังขาร คือไม่อยากมีสังขาร แต่ไม่ได้หมายความว่าจะให้ทำลายสังขารเสียโดยความโง่ๆ เช่นฆ่าตัวตาย ให้ดำเนินการที่จะคิดพ้นจากสังขารโดยอุบายที่ถูกทาง แปด ปฏิสังขาญาณ คิดคำนึงหาทางพ้นต่อไป แต่หาทางออกทางพ้นไม่ได้เพราะมันได้เกิดมาเป็นสังขารเสียแล้ว พออืดพออมอย่างนี้เรียกว่ากลืนไม่เข้า คายไม่ออกสำรอกไม่ไหว ต่อไปก็ถึง เก้า สังขารุเปกขาญาณวางใจเป็นกลางไว้ เท่ากับว่าเมื่อกลืนไม่เข้า คายไม่ออกแล้ว ก็อมเฉยไว้ก่อน ต่อจากนี้จะมีญาณอีกอันหนึ่งเกิดขึ้น คือสิบ อนุโลมญาณ คำนึงผ่อนให้เป็นไปตามความที่เป็นจริงของมัน นี่เป็นมัชฌิมาปฏิปทา เดินสายกลาง หันเข้าหาอริยสัจสี่ โดยวิธีดังที่บรรยายมาข้างต้น ว่าโดยรวบรัดตัดความ ก็หันเข้าหาหลักธรรมกายนั่นเอง พิจารณาเห็นแจ้งชัดอริยสัจสี่ด้วยตาธรรมกาย รู้ชัดด้วยญาณธรรมกาย จึงเป็นวิปัสสนาวิชา แต่ละอย่างแต่ละอย่างที่กล่าวมาในสิบข้อนี้เป็นอาการหรืออารมณ์ของวิปัสสนา ที่จะพยุงจิตให้ข้ามขึ้นจากโลกีไปสู่ภูมิโลกุตระ คำว่าสังขารร่างกาย ในที่นี้หมายถึงนามรูปนั่นเอง ที่เรียกว่านามรูปนั้นได้แก่ รูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณห้าอย่างนี้รวมกัน ย่นย่อลงเรียกว่า นามรูป